สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆข้างบนนี้นะครับ เกี่ยวกับ Foreo UFO นะครับ ตัวนี้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยน้องเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ และนี่คือตัวแผ่นมาร์คของน้องนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีหลายสูตรมากๆเลยครับเพื่อนๆ ผมมีอยู่ 3 สูตรนะครับ แต่ผมชอบตัวนี้มากเลยครับ ตัว Make My Day เดี๋ยววันนี้เรามาใช้ตัว Make My Day กันนะครับ เราก็เอาตัวน้องเนี่ยครับใส่แผ่นมาร์กนะครับแกะแผ่นมาร์กออกมาแล้วก็ใส่แผ่นมาร์กไว้ครับ ซึ่ง เราก็ เอาตัวห่วงของน้องเนี่ยครับ <coughs> ใส่เข้าไปในกรอบ แล้วก็ปิดล็อกครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับต่อจากนั้นเราก็เปิดตัวน้องเขาครับ เพื่อให้ connect กับตัวในแอป และนี่คือหน้าตาของแอป Foreo UFO นะครับ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็น UFO Mask Treatment นะครับ เมื่อเรา sync แล้วเนี่ย เราก็กดเลือกแผ่นสูตรมาร์คที่เราจะใช้นะครับ วันนี้คือ Make My Day ครับ เมื่อน้อง connect แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ ลูบไล้มาที่ใบหน้าได้เลยครับผม ซึ่งน้องเนี่ยจะมีแสง LED นะครับ ช่วยปลอบประโลมผิวนะครับ แล้วก็ช่วยแก้การอักเสบของผิวได้ด้วยนะครับผม นี่ ก็วนไปเรื่อยๆเลยครับ น้องจะมีความอุ่นด้วยนะครับ แล้วก็มีการสั่นด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาตอนเราทำเนี่ยครับ เราจะรู้สึกเลยว่าเราเนี่ยรีแลกซ์จริงๆอ่ะสบายมาก นี่พอเสร็จแล้วน้องก็จะหยุดสั่นนะครับ แล้วก็ จะปิดเครื่องครับ ทำนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากทำอีกรอบนึงเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาตัว essence เนี่ยครับบีบจากซองเนี่ย เข้าลงมาที่ใบหน้านะครับ แล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็ทำอีกรอบได้เลยครับ ก็หมุนวนไปอย่างเงี้ยครับ นี่ คือการใช้ตัวนี้ครับ มันทดแทนการมาร์กหน้าได้แบบ หลายๆแผ่นมากๆเลยครับ ก็คือ แน่นอนว่าทำมาแล้วหน้าใสแน่นอน เพื่อนๆติดใจแน่นอนครับ